มาได้เลยนะคะ ถ้าชอบแบบว่าผืนหนึ่งให้มีหลากหลายเฉดสีสามารถใส่กับเสื้อได้หลาย ๆ ตัว ใส่กับเสื้อสีม่วง ใส่กับเสื้อสีฟ้า ใส่กับเสื้อสีเทา สีขาว สีครีมเลือกใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟผืนนี้รหัสสี่ห้าผืนนี้รหัสสี่ห้านะคะต่อมาค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสสี่หกค่ะผืนนี้รหัสสี่หกสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีชมพูกะปิ สีชมพูกะปิใช่ไหมมีเสื้ออยู่แล้วใช่ไหมได้ผ้าหรือยังได้ผ้าไปตัดผ้าถุงหรือยังคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอเนื้อผ้านุ่มมากใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายสำหรับคุณลูกค้านะคะที่แบบที่ร้อนเนาะแบบว่าร้อนใช่ไหมคุณลูกค้าเลือกรับนะคะผ้ารุ่นนี้ไปสวมไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะคะผืนนี้รหัสสี่หกนะคะสีชมพูกะปิคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีผืนนี้จะเป็นเฉดสีชมพูสีชมพูที่ใส่ได้กับทุกเฉดเลยคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสสี่เจ็ดผืนนี้รหัสสี่เจ็ดใส่ได้ตั้งแต่ชมพูโอรสอะใส่ได้ตั้งแต่ชมพูโอรสชมพูกีบบัวใช่ไหมชมพูบานเย็นใส่ได้ชมพูกะปิก็ใส่สวยนะคะสวยๆเลยชมพูนุชก็ใส่ได้หรือว่าชมพูบัวหลวงนะคะชมพูบัวหลวงแบบนี้ก็ยังใส่ได้เลยนะคะเป็นผ้านะคะผ้าไทยสวยๆรหัสสี่เจ็ดค่ะผืนนี้รหัสสี่เจ็ดเนื้อผ้านุ่มผิวทิ้งตัวมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสสี่แปดค่ะผืนนี้รหัสสี่แปดคุณลูกค้าขาสีฟ้าอมม่วงสวยๆนะคะเฉดสีฟ้าอมม่วงสวยๆผืนนี้เนื้อผ้านุ่มเด้งมากๆงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องผืนนี้รหัสสี่แปดผืนนี้รหัสสี่แปดใส่กับเสื้อสีม่วงเฉดสีม่วงเฉดสีฟ้ารวมไปถึงนะคะสีเทาสีขาวสีครีมเลือกใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคุณลูกค้าชอบรหัสไหนอยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมแอปพลิเคชัน ไลน์ค่ะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสสี่เก้าค่ะผืนนี้รหัสสี่เก้าสีม่วงดอกมะเขือสีม่วงสุดคลาสสิกสีม่วงพาสเทลนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจถ้าชอบความคลาสสิกชอบแบบเฉดสีพาสเทลเลือกรับผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยกับเสื้อสีม่วงคุณลูกค้าขาเสื้อสีม่วงดอกมะเขือสีม่วงสุดคลาสสิกสีม่วงเบาๆและที่สำคัญสามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองได้ด้วยเพราะว่ามีดอกสีเหลืองตรงนี้เนาะสีขาวสีครีมใส่ได้เลยคุณพี่ขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆหรือว่าจะสวมใส่กับเสื้อเฉดสีม่วงก็ได้ทุกเฉดเช่นเดียวกันแต่ถ้าจะให้ match แล้วก็คลาสสิกจริงๆจะเป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็อีกหนึ่งผืนวันนี้กับรหัสห้าสิบค่ะผืนนี้รหัสห้าสิบนะคะจะมีสีอะไรบ้างจะมีสีส้มนะคะจะมีสีส้มมีชมพูค่ะมีส้มมีชมพูนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนะคะนำมาสวมมาใส่กับเสื้อสีส้มที่เรามีอยู่ใส่ได้ค่ะรหัสห้าสิบค่ะผืนนี้รหัสห้าสิบค่ะเวลาเราเลือกซื้อผ้าที่จะนำไปตัดผ้าถุงเลือกซื้อผ้าที่จะนำไปตัดกระโปรงกางเกงหรือว่าจะไปตัดชุดอะไรเงี้ยหนึ่งเลือกที่ตามที่สีที่เราชอบก่อนสองนะคะเรามีเสื้อสีส้มอยู่พอดีกำลังอยากได้นะคะผ้าถุงผืนใหม่เพราะว่ามี